เปิดอายุของยูกิเพ็ญผกา นางเอกหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่น ที่อายุน้อยที่สุดค่ะ กรณีของยูกิออกมาแจ้ง ประกาศออกจากวง หมอลำเสียงวิหค โดยได้โพสต์ว่า สี่ ปีที่หนูมาอยู่ หนูขอบคุณประสบการณ์และมิตรภาพดีๆจากหมอลำเสียงวิหค ขอบคุณบอสทั้งสามที่ให้โอกาส ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านที่คอยให้กำลังใจและคอย support มาตลอด มาถึงวันนี้หนูคิดว่าหนูทำดีที่สุดแล้ว จริงๆการทำงานบนอึดอัดเนี่ย บนความอึดอัดบางอย่าง แล้วก็ปัญหาหลายๆอย่างที่หนูต้องเจอ ทำให้หนูไม่สามารถไปต่อได้ หนูเชื่อว่าทุกคนล้วนมีเหตุผลของตัวเอง หนูเองก็มีเหตุผลเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้จะคงเหลือไว้แต่ความทรงจำ ซึ่งในครั้งนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปเปิดอายุจริงของสาวยูกิเพ็ญผกาค่ะ เธอเป็นนางเอกหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่นที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ เธอเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นไทย ภูมิลำเนาเป็นคนชัยภูมิค่ะ เกิดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปัจจุบันเธออายุ สิบห้า ปี ย่างเข้า สิบหก ปีเท่านั้น ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ